สวัสดีค่ะ ติ๊กพาทุกท่านมาชมสวนกล้วยไม้ที่บ้านติ๊กเองนะคะ กล้วยไม้ ชนิดพันธุ์ต่างๆนานา ช่วงฤดูกาลหน้าร้อนนี้ การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ ชนิดพันธุ์ต่างๆ การเลี้ยงดูก็มีลักษณะที่ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ สำหรับช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งนี้ กล้วยไม้ต้องการน้ำมากเลยนะคะ ทุกท่านจะขาดไม่ได้เลยก็การดูแลเรื่องน้ำ เดี๋ยวเรามาชมกล้วยไม้ที่ นี่เลยนะคะ กล้วยไม้ที่สวนบ้านติ๊กช่วงเช้า มีการรดน้ำ เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ สำหรับน้ำก็จำเป็นและก็สำคัญมาก สำหรับ กล้วยไม้ชนิดพันธุ์ต่างๆ เพราะว่าช่วงฤดูกาลนี้เป็น ฤดูหน้าร้อนหน้าแล้ง สภาพอากาศ ช่วงกลางวันก็จะมี อากาศที่ร้อนจัดเลยนะคะ ต้นไม้ก็ต้องการ น้ำเป็นส่วนสำคัญประกอบในการเจริญเติบโต ที่สวนบ้านติ๊กก็รดน้ำประมาณ ช่วงเวลาหกโมงเช้า การรดน้ำต้นไม้กล้วยไม้ก็ จะรดไม่เกินสิบโมงเช้านะคะ หรือจะเลือกเป็นการรดน้ำช่วงบ่าย เริ่มรดได้ ประมาณบ่ายสามโมงได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้แคทริยาป่าซมโบเกีย การเลี้ยงดูการปลูกเลี้ยง ก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะ ออนซิเดียม ตุ๊กตาเริงระบำ แตกกอดีเลยนะคะ สำหรับกล้วยไม้แคทริยา ก็มีลำกอใหญ่ๆ มีการแตกกอดีเลยนะคะ แคทที่ผ่าลำใหม่ก็มีการแทงรากออกมา สำหรับกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร ช่วงนี้หน้าร้อนก็ยังปลูกออกแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะคะ ต้องรอให้เข้าฤดูฝนก่อน ถึงจะเอาออกไปปลูกกลางแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ สภาพอากาศทำให้ใบมีการหดเหี่ยวได้ ต้องรอช่วงหน้าฝนก่อน แคทริยาทางฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้รุ่นนะคะ ที่เป็นไม้ที่พร้อมที่จะแทงช่อดอกนะคะ สำหรับไม้รุ่นนี้เป็นไม้ที่พร้อมที่จะแทงช่อดอกนะคะ สำหรับแคทริยาที่เป็นไม้รุ่นนี้ โดยการปลูกโดยการทุบออกจากขวดนะคะ เป็นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในขวด แล้วก็นำมาปลูก ก็ใช้ระยะเวลานานเลยนะคะ กว่าที่เขาจะมีการเจริญเติบโตออกมา ให้เห็นถึงการแตกกอออกมา ลักษณะโตขนาดนี้นะคะ กล้วยไม้สกุลช้างช่วงฤดูกาลนี้ ก็มีหลงเหลือ แต่ก้านช่อดอกที่เคยผ่านการแทงช่อดอกออกมา ฤดูกาลออกดอกของเขาก็หมดแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ใบลำต้น รากสวยๆให้เราได้ชม กล้วยไม้สกุลช้างเป็นไม้ที่ออกดอกปีละหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งให้ชมอยู่หนึ่งครั้งนะคะ ช่วงฤดูกาลนี้เราก็ดูแลบำรุงต้น เพื่อที่จะให้เขามีการสมบูรณ์เจริญเติบโตที่สมบูรณ์เลี้ยงต้นไว้ ใบสวยๆหนาๆช้างก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ปะปนกันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นกล้วยไม้สกุลช้างที่เลี้ยงมาจากไม้นิ้วนะคะ ไม้นิ้วก็คือไม้ที่ได้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อใส่กระถางในลักษณะหนึ่งนิ้วแล้วก็ได้เปลี่ยนเป็นกระถางที่มีลักษณะขนาดใหญ่ขึ้นมา การปลูกเลี้ยงก็เติบโตเริ่มเติบโตดีเลยนะคะ สำหรับไม้นิ้วนี้ เอื้องสายเสิร์ชกอใหญ่ๆนี้ ผ่านการแทงช่อดอกมาแล้วนะคะ สำหรับเอื้องสายเสิร์ชนี้ก็จะมีการทิ้งใบ เหลือแต่ป้องลำต้นของเขา แล้วก็จะมีการแตกหน่อใหม่ หน่อใหม่นี้ก็ รอที่จะแทงช่อดอกในปีต่อไปนะคะ สำหรับ ป้องดอกก้านดอกที่มีลักษณะการโตเต็มที่พร้อมที่จะแทงช่อดอก ต่อไปนะคะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นเอื้องผึ้งนะคะ ไม้ป่า ฤดูกาลนี้แทงช่อดอก ในตอขอนี้ก็มีการแทงช่อดอก ดอกของเขาก็ร่วงหล่นวายแล้วค่ะ เอื้องกุหลาบแม่เมย เริ่มแทงช่อดอกออกมา ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ